สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาเล่าเรื่องนะ พอไปเจออะไรมาก็ต้องมาเล่าไว้ นะฮะเผื่อจะเป็นประโยชน์ ก็วันนี้ก็ เช็คงานเด็กนะ ก็ ไม่ใช่ว่าผู้สอนนี่จะ เก่งไปหมดทุกอย่างนะ บางทีมันก็ตันได้เหมือนกัน นะ เออ เราคิดไม่ออกอะเราให้ อ่า question ไปสิบข้อใช่ไหม เพื่อให้เขาตอบคำถามเรามา มันเป็นมันก็เป็น คำตอบที่ ที่ไม่ได้ยากอะไรอะแต่มันเป็น อ่า อัตนัยอะนะ เป็นเป็นแบบ อะไรอะเขียน เขียนตอบ what when where why how ไม่ใช่ yes no question ทีนี้ บางบางอย่างเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ ไอเดียบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ เสร็จแล้ว ตายแล้วสิ เราไม่เราจะไม่ใช้ตรวจถูกผิดใช่ไหมเราไม่ได้ใช้เครื่องหมายถูกผิด เราใช้เป็นแบบคอมเมนต์ positive comment ด้วย โอ้ยคิดไม่ออกคิดไม่ออกไม่รู้จะ คอมเมนต์แบบไหนอะผ่านไปแล้ว สิบคนแล้ว อ่ารู้ว่าอันเนี้ยดี ก็เอาไป เอาไปใส่ไลน์กลุ่ม นะฮะเพื่อให้เป็นตัวอย่างกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เข้าไปต้องคนสองสามคนนะ ซึ่งเขาทำดีนะทำงานดี คิดไม่ออกจนกระทั่ง เนี่ย วันนี้เริ่ม คนที่สิบเอ็ด เออ ทำยังไง อ๋อ ก็อย่างนี้สิ เราเห็น ข้อไหนอะข้อไหนที่เราชอบอะความเห็นดีๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันถูกอะ <laughs> ใช่ไหม ที่มันถูกอะเราก็ไม่พูดเรื่องผิดไง เราก็บอกว่า เออ I like item สาม item ห้า item แปดอะไรก็ว่าไป เออ คนเราเนี่ยบางทีมันตันมันก็ตันได้นะ มันคิดไม่ออกว่าเราจะคอมเมนต์ยังไง อ้าว เออ พอ พอได้ปุ๊บ คราวนี้ ลื่นไหลแล้ว บอกฉันชอบอันนี้ อันนี้ เสร็จแล้ว อ้าว ก็มาเจอชนิดแบบ อะไรอะลอกโจทย์ผิด อันนี้บอกได้ใช่ไหม เพราะว่ามันเหมือนเป็นการบอกคุณไม่ได้ผิดหรอกนะ เพราะคุณเข้าใจผิด ก็เลยเขียนเขียนว่า เออคุณเนี่ยลอกโจทย์ไม่ถูก ใช่ไหม question มันผิด ก็เลยทำให้คุณเนี่ยเข้าใจผิด ใช่ไหมมันก็ misunderstanding อ่ะใช่ไหมอ้าวก็ได้ อืม เสร็จแล้วจะยังไงดีอ่ะเออก็มีบางคนเนี่ยย่าก็บอกเงี้ยว่า เนี่ย อ่า ข้อนี้ข้อนี้ดีนะ อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วมีบางคนก็ทำดี ทำดี แต่เขียนหนังสืออ่านไม่ออก ก็เลยบอกว่าบางข้อดี อืม บางข้อดีนะอืมหรืออ๋อย่าบอกว่า เออแม้ว่าจะ อะไรอะเขียน <laughs> it's not beautiful <laughs> it's not beautiful but อะไรอะ but it's it, uh, it has a high value นี่ มีคุณค่ามากเออ พอทำไปมันก็คิดคำได้เรื่อยๆอ่ะ คิดคำได้เรื่อยๆอ่ะ บอกอ่าแต่ฉันรู้สึก โอ้โห difficulty อ่ะ has difficulty to guess ก็คือมัน โอ้ มันเขียนทั้งตัวเล็กทั้งอ่านยาก มันก็ต้องเดาอ่ะ แล้วก็เติม ห้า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 หัวเราะไปด้วย เด็กมันก็ขำ มันก็บอกว่า I'm sorry แล้วก็ฮ่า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 กลับมาให้ เนี่ยมันก็จะมีอย่างนี้ เอ๊ะคนล่าสุดเอ่อคนล่าสุดเราก็บอกอย่างเงี้ยว่าเราเรา love love ข้อนั้นข้อนี้อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วอะไร คือเพิ่งเพิ่งหาหาพบไงว่า เอ๊ะเราจะ comment แบบไหนอะใช่ไหมคือเราจะไม่ไม่ไม่เป็นบวกเป็นลบ อ๋อ มีคนหนึ่ง ก็บอกว่า เออฉันชอบไอเดียข้อนี้นี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ข้อที่ไอเดียมัน misunderstand เนี่ย มันมันก็ไม่คงจะไม่ทำให้ชีวิต fail หรอกนะ นี่ แต่ความความไม่ถูกเนี่ยความไม่เข้าใจเนี่ยก็คงจะไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณต้องล้มเหลวหรอก นี่ พูดไปเรื่อย ปากกาพาไป นะสมองพาไปไปเรื่อย คือสิ่งเหล่านี้ มันก็ทำให้ เด็กเขารู้สึกเออเป็นกันเองด้วยแล้วมันก็แบบเอ้ยอาจารย์คอมเมนต์ตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยมีห้ามีหัวเราะมี ประกอบอะไรไปอย่างเงี้ย ก็เลยมาเล่าให้ฟังว่ามันก็มีอะไรขำๆนะเพราะว่า มันเป็นคอมเมนต์ซึ่งเราเราจะให้มันเป็น positive ใช่ไหมให้มันเป็น positive ไม่ใช่ ผิด ถูกตอนนี้ได้ห้าคะแนน สองคะแนนอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะไม่ให้ไป ผูกติดกับไอ้ marks เนี่ย ใช่ไหมเรา เราให้เขารู้สึก easy แต่พยายามทำผลงานให้มันดี อะไรอย่างเงี้ย อืม ส่วนไอ้คลิปเนี่ย คลิปเนี่ยย่าก็ใช้วิธีการอย่างนี้อยู่แล้ว คือ ต้องพยายามบอกให้ปรับปรุงในขณะที่ต้องบอกอะไรที่เป็นบวกด้วยอู้ยบางทีต้องหา หาอะไรนะที่เป็นบวก อ๋อ environment ดีมากเลย atmosphere ดีมากเลยอะไรอย่างเงี้ย คือต้องหาหาแง่บวกก่อน แล้วค่อย แล้วค่อยแบบเตือนให้ปรับปรุงอะไรบ้างเรื่องอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย อืม สนุกนะ มันเป็น case study ที่ที่ดีมากทีเดียวในการที่จะหาคำมา อ่า มาชี้ใช่ไหม มา <laughs> point out ด้วย วิธีที่ไม่ให้กระทบกระเทือน ให้เขารู้สึกรู้สึกดีอ่านแล้วรู้สึกดี ไม่ใช่ง่ายนะ ก็เลยมาเล่าให้ฟังนะ บางทีมันไม่ได้ขำแต่ว่า มัน ไม่ไม่ใช่เรื่องขำหรอกมันซีเรียสเหมือนกันแต่ว่าต้องหา วิธีให้มันรู้สึกขำ ก็เลยเอามาเล่าให้ฟัง นะถ้ามีอะไร สนุกสนุกก็จะมาเล่าให้ฟังต่ออีกนะคะอย่าลืมติดตามล่ะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ